ຄັກວ່າ. ກາບທັกทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆคนเนาะ ยินดีท่านต้อนรับเข้าสู่ช่องพรานมองคนหากิน. มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่นายพรานเองมาใช้ชีวิตอยู่ป่า ก็ยังบ่มานเทื่อทุกคน. หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้ว นายพรานเองก็สิออกไปหาเลาะนะ แต่ว่าถ้าว่ามันเห็นเบาะแสแล้ว เฮาก็สินั่งต้นหมากไม้นะ คือพรานลอยเพิ่นว่ามีหมากไฮสุก นายพรานสิไปนั่งกกไฮ ไป นี่ สิลงหลุบเลย. โอ้ยเนาะ นี่ โพดว่าหลุบ หลุบตัวนี้. โอ้ มีแต่ลังหนามเลยนี่. พี้ทางมันเที่ยว นี่ โอ้ย มีแต่สัตว์เขากิน. ນົກເປົ້າຫຼາຍອີ່ຫຼີທຸกคน ກົກໝາກໄຮສອງຕົ້ນນະ. ໂອ້ ໂພດວ່ານົກເປົ້າ. ກະຮອກທຸກຄົນ.
ตอนนี้ก็4 โมงแล้วทุกคน สิเข้า5 โมงแล้วนะ แต่ว่ากระหอกนี่พอ2-3โตแต่ว่าบ่ได้ทับ มักให้มันบ่ทันสุก กระหอกหันกับเขากับนกเผามันเริ่มมาเยือนสัตว์มีหัวตัวมีเลือดก็คือสิบ่เข้าแหละ เพราะว่ามันเป็นจ่ายหน้าพาน โพด <coughs> ได้ยัง ทิมใส่กับข้าวมื้อแลงเฮา ฮะ แก้วเมียตั้ม ขี่โหนไป <coughs> นายพรานร้อย
ทายก็ยอไป โอ้โยมุยประตูก็ทายก็ยอ
โอ้ เมื่อย กำลังมาหอดทับก็ยังดีที่ว่าทีมงานเฮาได้มาค้างผัวตัวหนึ่งเขาจะโอ้ ไปอยากนึกสภาพเลย หนึ่ง
มีแต่ม่วนเราบ่อยากนึกสภาพ
โอ้ยเนาะนี่แหละก่อยเห็นฟืนทองแดงจะกล่อมแน่นี่ เฮ็ดจังได๋กินในบ้าน
หัวลาบ
ลาบคมต้มแซ่บบ่
เจ้าเฮ็ดจึงแซ่บ เดี๋ยวสิทอนคนให้
ไฟเฮ็ดกะแซ่บคือกันนี่
เดี๋ยวสิทอนคนให้
ถ้าหิวๆแน่นี่ กินหยังกับเบิด
แล้วแบบสิเอาแบบไม่แห้งบ่แกงสนามบ่ เอา
ว่ายาเข้าหัน เอาโอตินมา
คำมันเล่นนี่ช่วงโตเฮาทางเฮามานี่ ฮอดแกงเหงากึกโลดได้ คำมันเล่น สุดเล่งโลด
บ่ถามว่าย่ำพ้นหันแม่น ย่ำพ้น
ย่างนำทางเห็นโลดปอด แล้วเลยนี่จะไปอยู่แนวใด
ย่ำนี่สิมันบ่ดุด
หากบักไม้มันก็เว้าอยู่ดอกเมื่อช่วงนี้มันอยากอยู่จ่ายผู้ หัวผู้น้ำพักผู้
เอาเขาห่อข้าวสุกเลยเดี๋ยวเขาสิผักลาบนะทุกคน
แต่ว่าความ ทะลุมันหั่นเนาะ
แต่ว่าผัก ป่น หัวมันนี่ใส่ต้มเนาะ ผ่านลอยยังบ่ทันมาครับ ในผ่านผู้หนึ่ง
พันแผดพันรัศมีเพิ่น
มันบ่ได้เรื่องก็มีแต่กับทิมนั่นแหละ
เออ
ยังลอย
จังยามได้พันลอยสิชะโลเนาะ
นี่ในพาด
นี่
แมนเบิร์ดบ่
เนี่ย นั่นแหละ ตัวนี้โพนมัน
ผลมันผักใส่บ่
มันบ่ยาบ่
สีสโลด พักแค่หันแหละบ่ยากดอก
พอเลยนะ
สู้สเต็ปมึง
นี่แหละสเต็ปตัวมันสิเหียนี่
<laughs>
มันมุนอยู่บ่ อือหือ
นี่
โอ้หลายเติบเนาะของตัวเดียวนี่ เอา ใส่อยู่บนน้ำปลาแดก
ใช่เลยมันจังหน่อย
ได้หรือบ่ นี่ใส่โลเนาะ คนเชิญกันแล้วนะ
ใช่หรือบ่
เออ
น้ำปลาแดกบ่
กาใช่
ใช่น้ำปลาแดก
นี่
นี่น้ำต้มเนาะ
ใส่แล้วบ่ในน้ำต้ม
ใช่หรือบ่แนะนำตบ
ยังแหละ
ยังบ่
อ่ะ ใส่น้ำลังเอา
เอ้า
คอยรถว่าอันนั้นแหละ
ใส่หน่อยใส่หลาย
บ่ได้ลวกเนาะ
นี่
ชิมเบิ่ง
จิ้มเราว่าง
น้ำต้มเฮานี่ ต้มใส่เตากา มานี่กินข้าวนำกันมื้อนี้ก็อาหารก็ดีอยู่ ลาบก็หอบ เบิดเท่านั้นแหละสำนี้เนาะ
ครับ โอ้ย ทางห้องมาเท่านั้น
ขาดอย่างหนึ่งขาดผัก
บ้านบ่ได้ยินดอก
ไหน
ผู้ใดบ่ได้กินพ่ออยากห้องอยากให้
มองในเรื่องของมันสี่โมงตัวนี้ได้แสบกว่า
แมน
ธรรมดา มื้อนี้ไปกลัว
ไอ้บ้ากว่า
โซนซ้ำก่อน
เบิดขนาดเนาะ
คัก คักบ่น้ำต้มคักเนาะ
แล้วเท่านั้นแหละ
จักไฟปรุงจับมือดิ
พวกได้ละอยู่ ในกองไห้ตัวเนาะ
เอาให้
กองไห้อยู่โตอ่ะ
ทีมงานทั้งมือกง
มา
กินแล้วไปใช้ครับ
นอน
นอนบ่ หมอบเนาะ
แต่เจ๊สิไปใช้เป็น
ไปบ่พอ
กินข้าวกินน้ำแล้วนายพรานเองกะ
กันได้ซองเออหัวหลาบคักนี้
สิขอโตนอนพักผ่อนก่อนพู้นแหละ เดือนตกจังสิออกหาเลาะจังได๋มื้อนี้เฮา
นอน
ซักแหงอีกบ่
จิกไว้ก่อน
อ้าว น้ำบ่มีน้ำก็พู้นแหละ
มันมีอยู่แต่มันเย็น
ซักแหงอีก
เย็นเหลือเกินนะ
เดือน6ตกกะจังอาบน้ำเทื่อหนึ่งเนาะ
เออ
หนาวอยู่บ่
ความอึ้งนั่นแหละบ่
โอ้ ผ้าห่มตุ่มก็มีอันนี้ว่าแต่ห่าง ห่างน้อยหนึ่งนี่เอามาแล้วเนาะ แสดงว่าบ่ได้เห็นหน้าได้กินก็ยังมีแห้งได้นี่ โอ้งมเลยจ้ะ <laughs> เอานอนก่อนวันนี้
โอ้ย
ฝันดีทุกคนพอกันมื้อเช้านะเมื่อยไปเลาะกับพ่อยังทุกคน แต่ว่า ได้ยินเสียงกระบังทีมงานเฮา แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นทับหยังนะ ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วสิเข้า5 โมงนายพรานก็สิ ไปกลับทับนะ มาฮอดทับแล้วทุกคน นายพรานสิ นอนต่อนะ โอ้ ออกไปแต่ตี 1ก็บ่พ้อหยัง ไล่ลังน้ำหน่อยตัวเดียว ก็บ่ทันซ้ำ เพราะว่าใบตองมันก็ขอบคือในพรานเว้าหั้น ใบตองมันก็ขอบแล้วก็ หมากไม้มันก็เริ่มเบิดแล้วหายากยอมรับว่ายาก ใครแน่แต่ พวกมี กระบังลมนะ มายามนี้ก็อาจสิบ่อึดแน่เพราะว่ากินนกกินหนูไป ถ้าว่าเฮามาแหห่างนี่ก็อยากเว้าอยู่ บ่ปานใดใครแน่แต่ลงน้ำถ้าว่ามาเอ้า
ลูกเปาะบ่เขา เรา อย่าจูเหียงเด้อไผเขียน ตามหัว มันปวดแล้วมีแต่คอยยับเขาเรื่อยๆยังนะ
เฮาบ่ได้แทงเนาะ
บ่แท่งก็ได้ แต่ทำได้
ทีมงานเฮานี่คือมิดเด้
บ่ส่งเลยนะ
ตอนนี้ก็เริ่มช่วยแล้วทุกคนโอ้ ในบริเวณนี้นี่ รูปตัวนี้เป็นรูปอันดับหนึ่งนะที่มันเลิก แล้วก็เป็นหน้าผานี่ อาเล่านี่ยังเป็นห้องแล้วก็ ส่วนผู้ทางนั้นนี่สิเป็นผู้เขตหนองบัวเขต เมืองว่าปีเฮา เนื้อนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ว่ามีเนื้อ โฮมอยู่หลายเพราะว่า เป็นป่าดงที่ตึบหนา แล้วก็ส่วนมากคนสิบ่ค่อยลงเพราะว่า มันลุบแห้งทีมงานเฮาก็ ลงนี่แหละ ไปนั่งโกงหมักไม้ในนี่เพราะว่ามีหมักไม้ชุก และเงือบตัวนี้นี่ก็เป็นถ้ำที่นายพรานแหละครับพรานทองเคยมานอน นี่
สี
คักเล็กสีนี่คอยเห็นของมอน
มีบีเด้
บีมันนี่ก็อันน่ะบ่เคยจักเถื่อ ครั้งแรก
ไม่เคย
มีบีบ่
มีบี
ก็มีแล้วพวก มักปลาแจ้ว อิ่มกอเจียว
โอ้
ใส่มัน ปีนเอากันเลยนะ
ใส่มันกระต้ม
เอาเลย
มันเป็นหยังที่มันกินหมดเนาะ
เป็นหยัง
มันคือพวก
จะคิ้วปวกนั่นแหละ
มันใส่หอน
เป็นหยังดอก
โอ้เนื้อแดงจะวายเนาะ
จะแสะพี่เด้อมันให้เขาหายหนามเขาเลยไหลเอาเลย
ถือว่ามือนี่เป็นมือพิเศษได้นี่ที่ได้กินของเนี่ย โอ้ย
หลายปีเลย
โอ้ยังข้าวสารไม่หลายแต่
โอ้หมูแดง มันขึ้นชันกินบ่นี่ เอาบ่เว้ย
หมูแดงสม
สมลายนี่เหรอ
เฉพาะถือกินหมูแดงสม ตอนอันนั้นแหละ เอาใส่ต้มตี้ผลมัน
คิ้ว
เอาแล้ว
คิ้วปวกได้
คิ้วบ่
โอ้ยปวกได้เหมือนมันสิกินแต่หมูแดงได้ทุกอย่างนะมัน
หมดดำหมดแดง
ปวกหัวหลวง
เบิดปวกเปียก
ตัวนั้นได้ตัวเจ้าสีคิ้วเจ้ากินบ่รอดเลย
คิวก็ที่เมาโอตี
ว่าจะหลานโต เต็ม
สีนมันแดงจอมก้อมอยู่มา
อยากกินกล้วย
ครั้งแรกแต่ก็เป็นมือพิเศษที่ ได้กินแนวนี่
อาหารพิเศษ
อาหารชั้นเลิศอาหารชั้นดี
เอาลองมั้ง
คัก
คิ้ว คิ้วบ่
มันกุดกุดกุด เนาะ
เดี๋ยวคือก้นเป็ด
2 4 6 8 10โอ้ ย่างเบิด
จะมาอย่าง
ย่างเลยบ่
ไอ้เกี่ยวครับ เอาไว้
เออ
เอาไว้
แผ่ดีๆหมอแผ่ออกดีๆ
มาแพทย์ มา
แผ่ออกเป็นจิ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 
เอา
มันจินะ
โอ้
ล้างไปหลายๆเนี่ยเพื่อเฮาว่างนะเก็บออกแต่ละชิ้นละชิ้น
เอา
ระวังเด้อมันมีซ้ำหัวเด้อซ้ำหัวเด้อซ้ำขนมันหัว มันสิอันนั้นน้ำสิซึมเข้า
อันนั้นกี่ที่ตัว
บ่มัดว่ะ เอา ทำสิมัด
ไปมาอยากแล้ว
ปิ้งเบิดคานเนาะ
เออเห็ดเป็นแพเป็นแพแล้วก็จิ้ม อ่ะทกตัวนี้ออกให้นี่
ดี
ทกออกไปถอกเลย
เครื่องไผ
ปูดอก
ใช่แล้วก็ชอบอยู่ใช่
พูด
เอาลูกตัด ลูกคัง
ว่ามันบ่เขาเนาะ
ใส่ ถือลูกค้าบ่เขา
เด้ ลูกบี้มัน
มันไปถือเนี่ยแหละมันก็ไปอยู่ ถือผู้ดังนี่มาไปหัน เรือยิ่งแบบนะบ่จักเนาะ
โอ้นี่ยัง
เดี๋ยวมันลองมาสิ
เอานะครับลืบออกลืบออก เอาแต่สีมันเหรอลูก
แบบหยาบแบบหยาบป้า
บ่แม่นมันสิยำยากเอามาต้มอย่ามันหยาบ
ผักมันบ่หยาบปานนั้น
เอามานี่ใส่นะ
มันบ่ทันหลายปีเนาะ
บ่ใส่เกลือติ อันนี้น้ำมันแม่นบ่
ไปเลี้ยงนี่การขยายโตบ่คือมันหากินธรรมชาติเองมันได้เด้อ
มานำกันไปนำ เว้อซอยบ่ จะได้คือบ่ได้ยิงเข้าบาท ฮะ อิหยังก็บ่เข้า เนี่ย
เขาให้ก็มีแต่ เชียงในทางลอยครับ โป่งมาได้แล้วก็จัดเลย
จะบ่ได้ลงไป
บอก ยินเสียงขับประเดี๋ยวแล้วก็มิดเลยก็บ่ลงแล้ว
บ่ได้ยินว่าเสียงคนโซกัน
บอก
ซึ่งพักต้มนี่ เนาะ
เออหนังต้ม สีเนี่ยนะมันกระเทือเอา
บ่เขาพ่อโตบ่เลย
เห็นแลนอยู่นอกคือตัวเดียวแล้วก็จักว่าทางใด
เอา
แล้วมันเข่าแล้วหมดแล้วมันเข่าแล้วว่าจะมาเข่า
เออผักต้ม
เอิ้นบัดตัวนี้บ่แสะ
ผู้อย่างนี้บ่เขา
เออเถือออกที่หมองตัวหนักเถือออกขามัน
เดี๋ยวครับ
หยาบบ่นัง
น้ำมันอยู่น้ำสินะ
บ่ฟิวแต่
มันก็บ่ยับ
เนี่ยนะมีกินปวกกินหยังไป บ่มีเนาะ บอก
คักว่ะ
โอ้ นี่กูกดเนาะ
พานลอยกับพานสบายนี่คือบ่มาเนาะ
ที่มาให้
และโตเห็นในแฉบกุดๆนั่นแหละ
อืม ต้มแห้งครับ คือบ่ใช้และบีแก้ว เนาะบีผันหอยไว้เอามาบีบลงแก้วเบิดโลด รสชาติมันสิไปแนวใด
ก็จะถวยพู้นแหล้ว
บีบใส่แก้วฮะ เออรีบมันก็
ใช่ใช่
หิวๆแนวนี้กินหยังก็คือจะว่าคัก
อาหารภัตตาคารบ่ได้
เออ
ราคามันถือๆแล้ว
เมืองจีนพู้นแหละ มาแต่เมืองจีนพู้นแหละ
มะเขือนี่ก็คัก
อาหารฮ่องกง
อืม
พวกฮ่องกงกินเนื้อแปลกๆกว่า
เอา ได้แล้วบ่จักเขาว่าตัวนี้ แหงลายมันก็อันนั้นเนาะ
มันแห้งมันแห้ง สามมันแห้ง
ปีกมัน
เพื่อเขากัน
โทรศัพท์มันหยาที่ไปถ่าย เมื่อนี้ถือแลนเลย
แม่นเลย มันจะภาพนิ่งได้ โอ้ผ่านลอยก็ผ่านสบายนี่ ป่านนี้ยังบ่มาเนาะ
เออมันบ่มีเขียวเนาะ
เรื่อยๆลงไปดิชู
เอานี่ไหมเอามันออกมันเย็นก่อน
ผักเลยเนาะ
นะ
เย็นแล้วก็หนีบมัน
ถ้าว่าเรื่อง บี้แสบนี่แม่นบี้แมงย่าวเด้อ
มีแล่นเนาะ
บี้แล่นก็แซ่บบี้แมงย่าวก็แซ่บ
ดีกระทะ
มีสาว
บี้อีลาข้อเรื่องหรอวะ
โอ้ยเบื่อเด้อเจ้าน่ะเขาเหลือง
เบื่อจังได๋ก็ค่อยกินมานี่จักเทื่อจักโต
นี่เบื่อ
ดองหัวมันสิเหลา
ใส่ไรใส่อะไรขีด จังบ่เฮีย
ไปหัดเขาบัดนี้
เฮีย
หัดเขาหันรถโกง
ใส่ไรมันเฮีย
เฮียคือเก่าคันนั้นน่ะแดงคือเก่า
คือเก่าเพิ่นเนี่ย พอเขาก็ได้
ราคาดีได้
เออ พวกเต้าตะกี้อยู่
โอ้นี่
แต่เห็นดอก ของเอาเลยแหละ
เอามีบ่มีหีบ
บ่มีบ่ว่า
นี่บ่พอแล้วกัน
เด้มาเห็น
อันนี้ไม่หีบ หนีบรถ
อ่ะ นี่คือสิได้แล้วนะ
ได้นะ
ได้แล้วได้แล้ว
แฮม สำหรับข่อยหันแฮมหลายหันมัน
อย่างยาก
ถึงหยาบถึงบ่เขาเนื้อเขาหนัง
ต้มเบิด
ไปกิน บริทุบ
ไปถูกมัน
เนี่ยทุบชีคือไก่อยู่
ใครสิบริจาคเลือด
เอามา เลือดไฟเลือดแพทย์บ่
อร่อยแล้ว ตอนนี้ขาเลือดบ่
กินข้าวแล้วนี่จังได
เดิน
อพยพ
เดินเนาะ
ครับ
ไปเรื่อยๆ
อพยพไปประเทศอื่น
ไปหาหมองมัน
ไปชุดโยน
ไปให้คุด
ไปทุกบอนนะ
ไปให้ชุดคุดให้ถึงคือเขาว่าแล้ว
ไป หลายคนได้อิงตามถิ่นไปถิ่นมัน ชุดถ่ายไปถิ่นสาวเป็ดสาวแดง ไปทางผุดในเพิ่นจัด มาทางนี้จัด ตัวเงินตัวทองให้ นี่
เอา
ของเสะ ชี้มือเชฟ
เห็นบ่แต่ข้าวพอเลยแม่ ถ้าว่าลาป้านี่มีขี้เคียงน้ำได้มันจังแซ่บถ้าจะบ่ได้แซ่บ
แบบผักนี่ลาบสารวัตรนะ ตัวนั้นลาบซอยมันจะเห็ด
ทำเดือดครับ
ผสมกันนี่
น้ำตกบ่ตีน
น้ำถึงกระดูกมันเป็นยา
นะยำมึงนั่งมัน
เอาว่าน้ำต้ม
เออ
เอาน้ำใส่ไป
น้ำต้มลวกน้ำปลาแดกไหม
ลงน้ำปลาแดกใส่จังหน่อย
อ้าย
แต่มันเนาะ
เอาขามอีกก่อน มันพงลายกับบุคักเนาะ
เอ้ย
มันคือยื้ออยู่
เขามาคิดเขาก่อนเขาเริ่มไปใหม่กินไป
มา พอดีแล้วบ่ เบิ่งแผนกชิมนี่มอบให้ คอยแล้วนะ
อย่าใจร้ายด้วย อย่ามันมิน ฮัลโหล
เข้มก็ได้
พอ
แต่ถ้ามันหอม
เอามานี่
นี่หลับมันนะ
กินก่อน ช่องในพานพานลอยกับพานสบาย
เอา
แล้วต้องหันละเอา
มัน10 โมงแล้วยังบ่ทันมา
หิวเข่าได้เนาะ
หัว
เทียนอยู่นี่แหละความน้ำแน่นเนาะ มันได้สดสด
อืม อืมเอาลอง เอาคำว่าอีกเอาละกันละ
คักว่ะ
ยับไปอีกที
คอยหันคิ้วเห็นอัน เห็นนางการ
กิ้วคือจะบูนี่เบิ่งจังหนึ่ง
กิน บ่คักเลยนะ
ฉันบอกคือฉันแพง
แม่น เบิ่ง
ฉันแพงบ่ได้คิว
ลองคำตาตี นานๆพอที่บ่ได้นานๆและ ชีวิตนี่กำลังได้กิน
นี่แต่เนี่ยมาช่วงนะยามฝนตกฝั่งกาย
ทำมืด
ทำแซ่
อ่า
ทำแท้ บ่มาจะลงเหรอ เขาเอิ่นทำห้ามือทำมือนะบ่
ทำมือกะ อีกทำนึง
ช่วงแจ้งให้พอเนาะ
แกงให้พอใช่อีก
โอ้ มาช่วงนั้นเจ้ากำลังมาแต่ไทยบ่
อ่า
แกงเพาะปูตะคานนั่น
เป็นไงที่คนนะ
เออ ครับ มาเพชรอ่ะ
มาใส่กับอะไรอีก
อืม
เห็ดปูนน้องจึงเล่า
เออ น้อยยืนครับของงานใหม่ครับตัวครับ
พูดเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปหาเนาะ
นอนในทับ งาไม่เปื่อยหักมาทับ